PCX นะครับ วันนี้มาคุยเรื่องกล่องนะครับ เรื่องกล่องเพราะว่ามีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่ากล่องอาการเสียเป็นยังไงนะครับ กล่อง ก็คุยเรื่องกล่องก่อน เพราะว่ากล่องเนี่ย ปัญหาของกล่องมันก็จะมีเรื่องก็คือมีความร้อนนะครับ เพราะว่ามันมีระบายความร้อนเห็นไหมครับ มีความร้อนแล้วก็ปลั๊ก ชอบไหม้ชอบละลายนะครับ ก็คือมันก็จะเป็นสะสมความร้อนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟที่เข้ามาจาก แบตเตอรี่นะครับผม แล้วก็ ชุดไฟหน้าไฟทั้งหลายนะครับ ที่จะขึ้นไปข้างบน เพราะเพื่อนๆถามผมเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ ว่า เห็น คลิปผมแล้ว ว่ากล่องมันเสียยังไงอะไรประมาณนั้นก็เลยวันนี้ก็เลยมาคุยเพิ่มอีกนะครับ ตัวกล่องเนี่ย คือจริงๆแล้ว ช่างหลายๆคนก็จะบอกว่ากล่อง PCX นะครับ ก็คือ เสียยากนะครับ แต่ถ้ามันเสียล่ะก็คือมันจะทำไง ก็คือจะเช็คยังไงบ้างนะครับ การเช็คว่าเสีย จะเช็คยังไงบ้าง อันนี้นะก็คือ ผมก็จะเจอบ่อยอยู่นะครับ ในส่วนของกล่อง นะครับ กล่องเสีย ที่ผมเจอนะครับ ก็คือคำว่ากล่องเสียเนี่ยก็คือโอเคแน่นอนแหละก็คือมันสตาร์ทไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือรถสะดุด คือการจ่ายไฟของรถมันมีปัญหานะครับ ก็คือ เดินไม่สะดวกอะไรประมาณนั้น หรือไม่ก็คือสตาร์ทไม่ติดเลย หรือกล่องหลับไปเลยนะครับ มันก็มีหลายรูปแบบนะครับ กล่องก็คือบางทีก็เขาเรียกอะไรกล่องมัน สายกาวขาดก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ากล่องก็คือมันจะเป็นสายกาวรวมอยู่ในกล่องนะครับ สายเส้นเดียวเข้าไปอะไรเงี้ย มันก็สามารถที่จะเสียได้นะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะ เวลาติดโค้ดลบรหัสหรืออะไรทั้งหลายนะก็คือมันลบไม่ได้ คือมันทำงานอะไรไม่ได้เลยนะครับ หรือกล่องก็คือ ไฟเวลาผมเช็คที่ ด้วยเครื่องวัดนะครับของ API นะครับ ก็ ที่ผมเจอนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตรงนี้ก็ที่เจอนะครับ เขาเรียกว่า แบตเตอรี่ แบต ก็คือ กล่องเขามีสายกาว ตรงค่าของแบตเนี่ยก็คือเขา ไม่มีไฟ ก็คือจะขึ้นตัวเลขด้วย 0.0 นะครับ ก็คือ เช็คค่าไฟอะไรไม่ได้ เช็คค่าไฟอะไรไม่ได้นะครับ ก็คือกล่อง กดสตาร์ทไม่ติดอะไรประมาณนั้นนะครับ กดสตาร์ทไม่ติด เวลาจะเช็คว่ากล่องเสียเนี่ยก็คือการเช็คก็จะลำบากนิดนึงนะฮะเพราะบางทีการฟันธงว่าเป็นที่กล่องเลยนี่ก็คือเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันก็สูงนะครับก็หลายพันบาทเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้องๆโทรมาบ่อย ว่าเช็คยังไงครับก็คือ อาการแบบนี้กล่องมันเสียไหมครับอะไรเงี้ยก็ พยายามนะครับก็คือยังไงก็อยากจะให้ช่างเป็นคนที่เขาตรวจสอบให้ดีกว่านะครับเพราะว่าการดูด้วยตาเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันไม่สามารถที่จะเช็คได้นะครับว่ากล่องเสียหรือไม่เสียนะครับ ก็ยืนยันว่าก็คือกล่องก็คือก็ทนพอสมควรนะครับก็คือเขาทำมาดีพอสมควรแต่ก็มีที่มันเสียมันก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราเอา กล่องใหม่บางทีรถสตาร์ทไม่ติดรถเงียบเลยก็คือเวลา เราเอากล่องใหม่มาเสียบนะครับก็คือมันก็สามารถทำงานได้เลยนะครับก็ตรงนี้ก็ฝากไว้นิดนึงเพราะว่า ก็หลายเคสเหมือนกันที่ทักเข้ามาเรื่องกล่องนะครับก็ยังไงก็ตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะเปลี่ยนกล่องนะครับ อีกอันนึงนะครับของเคสนี่คือเรื่อง ไฟชาร์จนะครับก็คือ ไฟชาร์จเข้าแบตเตอรี่ ไฟชาร์จเข้าแบตเตอรี่นี่ก็คือเหมือนกันอาการเหมือนกันนะครับก็คือ ดูค่าไฟเหมือนกันก็คือมันจะขึ้นด้วย 0.0 เหมือนกันนะครับ แต่ค่าไฟตรงนี้ก็ต้องดูว่า เพราะว่าในระบบของเขาน่ะมันก็ไม่ซับซ้อนเหมือนกันนะครับไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนกัน ไม่ค่อยซับซ้อนนะครับเพราะว่า อย่าลืมนะครับนี่ที่ผมเขียนเนี่ยก็คือวงจรจากแบตเตอรี่นะครับเขา เป็น สายกาวเข้าไปที่กล่องนะครับ สายกาวเข้าไปที่กล่อง ในส่วนของสายที่ออกไปจากกล่องไปที่ รีเลย์ชาร์จไฟชาร์จหรือรีเลย์สตาร์ทนะครับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ก็ดูเรื่องสายนิดนึงนะครับว่าสายมันขาดหรือเปล่านะครับก็คือทำไม ไฟไม่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าวงจรจริงๆแล้วก็มีไม่เยอะนะครับแต่ปัญหาคือ ระบบสายไฟเขาจะเยอะนิดนึงก็ต้องมานั่งดูว่า โอเคสายมันขาดหรือเปล่าหรือว่ารีเลย์มันเสียหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ให้ดูนิดนึง ในส่วนของ รีเลย์ไฟชาร์จกับรีเลย์สตาร์ทเนี่ยมันตัวไหนนะครับก็คือตัวใหญ่ นี้นะครับก็ดูก็คือถ้าเรายังไม่แน่ใจก็คือเราก็เอา ซื้อมาเปลี่ยนก่อนนะครับก็คือเปลี่ยนได้ว่า โอเคมันมีชาร์จไหมแต่คือการที่จะชาร์จไม่ชาร์จก็ต้องดูที่เครื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่า ค่าไฟมันก็จะโชว์ขึ้นมาเลยว่าโอเคก็คือมันชาร์จเข้ามาแน่นอนนะครับ เวลาเราสตาร์ทรถหรืออะไรเงี้ยก็คือจะมีค่าไฟขึ้นมาก็ ถ้าเรารู้ว่ามีค่าไฟขึ้นมา ยังไงก็ชาร์จเข้าที่แบตเตอรี่แน่นอนนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ฝากเพื่อนๆอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ของเคสเนี้ยก็คือ เรื่องไฟชาร์จเหมือนกันนะครับ เรื่องการสตาร์ทเรื่องอะไรทั้งหลายก็คือ สตาร์ทรถได้อะไรทุกอย่างได้หมด แต่ก็ไม่ชาร์จเหมือนกัน ไม่ชาร์จไม่พอก็คือกล่องอ่านค่าได้ 0.0 นะครับ ก็ปัญหาก็เกิดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไปก็คือโอกาสที่ ไฟไม่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ของเคสนี้ก็มาเจอเพราะว่านี่คือ ของผมเปลี่ยนสาย ทั้งเส้นเลยนะครับ เพราะว่าการที่จะเช็คว่าสายไหนขาดสายไหนเสียเนี่ยผมก็เช็คแล้ว แต่ก็คือมันก็เช็คยาก เนื่องจากว่าพอเช็คแล้วก็คือมันก็ไม่ขาด แต่พอไม่ขาดเสร็จก็เลยต้องใช้วิธีการปอกสายการดูว่า สายเป็นไงบ้างนะครับ เพราะว่าผมเช็คไปแล้วหลายรอบ สุดท้ายต้องได้ปอกสายออกมาดูนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องระบบชาร์จนะครับ ว่าโอเคมันเป็นยังไงบ้าง สายไหน เข้าสายไหนออกนะครับ ก็คือสายไหนเป็นไฟ สายไหนสายเลี้ยง กล่องอะไรประมาณนั้น หรือ รีเลย์สตาร์ทอยู่ตรงไหนรีเลย์ไฟ ควบคุมไฟทั้งเครื่องทั้งคันตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ฟิวส์ เบอร์ 25 คือฟิวส์ main ส่วนฟิวส์เบอร์ 15 คือฟิวส์อะไร แล้วก็ฟิวส์ตัว 1.5 7.5 ฟิวส์อะไรนะครับ หรือไม่ก็คือฟิวส์2โวลต์นะครับ ว่าฟิวส์อะไรก็คือก็ต้องศึกษาเอานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมดูแล้วในส่วนของสายที่ผมปอกมาเนี่ย ผมเช็คว่า สายในขาดหรือเปล่า มีการช็อตข้างในหรือเปล่า ก็คือดูทุกเส้น ไล่เกือบทุกเส้นนะครับ แต่คือก็จะไล่ในส่วนของที่เป็น ไฟชาร์จนะครับ แล้วก็ไฟ เลี้ยงนะครับ ก็คือดู สรุปสุดท้ายก็คือดูแล้วก็ ปัญหาก็เกิดของเคสนี่คือ สะพาน ไฟนะครับ ก็มีปัญหา เพราะว่า สะพานไฟหรือกาวหรืออะไรทั้งหลายนะครับ ก็จะมีแยกย่อยอยู่ ก็คือ ดูที่ฟิวส์เบอร์ 25 ก่อนแล้วกันนะครับ ฟิวส์เบอร์ 25 มันจะเป็นอยู่ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ก็คือฟิวส์เบอร์ 25 แล้วก็ฟิวส์ สตาร์ท ของเคสนี้คือ สตาร์ทติด ขี่ได้ทุกอย่างก็คือระบบไฟปกติหมดไฟหน้าไฟอะไรก็คือปกติหมดนะครับ แต่ปัญหาของคันนี้ก็คือเรื่องระบบการชาร์จกลับเข้ามาที่แบตเตอรี่มีปัญหานะครับ อยากให้เพื่อนๆดูที่ ฟิวส์ตรงนี้ก่อนที่จะไปที่สายแต่สายก็สำคัญเหมือนกันถ้าอย่างเช่นสายขาดหนูกัด สาย ไฟลัดวงจรสายไฟ ก็คือมันไหม้นะครับ ก็ต้องดูว่าโอเคก็ ให้ซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับก็ประมาณนั้นหรือไม่ก็ตัดต่อนะครับก็สามารถที่จะทำได้บางกรณีบางเคสนะครับ ของเคสนี้คือผมมาดูแล้วว่า เมนสะพานไฟนะครับตรงนี้นะครับที่ผมชี้นี่นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่า ผมดูแล้วว่าเป็นคราบสีเขียวคราบเกลือคราบ ก็คืออาจจะลุยน้ำโดนน้ำมาหรือว่าความชื้นนะครับ ก็เป็นไปได้ก็คือมันทำให้ ช่วงนี้เขามีคราบสีเขียวขึ้นมานะครับ อย่าลืมนะฮะเห็นไหม สายไฟแบตเตอรี่ตรงนี้มันมี2เส้นนะครับก็คือเป็นสายขั้วบวกนะครับ2เส้น ช่องนี้เป็นฟิวส์ตัวใหญ่ก็คือสตาร์ทและก็ไฟชาร์จนะครับ แต่ช่องนี้ก็คือ สายก็คือสาย แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับก็คือย้อนก็คือจะเป็นระบบไฟย้อนเข้ามานะครับ แล้วก็เลี้ยงเข้าไปที่กล่องนะครับ ตรงนี้ผมวัดไฟจากตรงนี้นะครับก็คือมาจากถึงนี่นะครับ ถึงฟิวส์เบอร์25อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือไม่สามารถเช็คไฟได้ว่าก็คือเหมือนสายขาดนะฮะแต่ของเคสนี้คือเห็นไหมว่าอันนี้คือมันเป็นสะพานไฟนะครับ กลายเป็นวัดแล้ว ไฟหัวท้ายไม่มีแม้แต่ตรงกลางก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นคราบขี้เกลือขึ้นมาโอกาสเป็นไปได้นะครับก็คือเคสเนี้ย ไฟไม่เข้าไปเลี้ยงกล่อง2ไฟไม่สามารถที่จะ เข้ามา ก็คือ ชาร์จเข้าไปที่แบตเตอรี่ได้นะครับ ก็คือมัน เขาเรียกอะไรก็คือมันขาดนะครับประมาณนั้นนะฮะ ก็ของเคสนี้คือถ้าเราจะ ดูแลก็คืออาจจะล้างพ่น โซเนกนะครับก็คือทำความสะอาดตรงที่ตรงเนี้ย ตรงที่กล่องไฟนี้นะครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยก็คือผมมองแล้วว่ามันไม่มีอะไรรอยไหม้หรือว่ารอย spark หรือว่าคราบขี้เกลือหรืออะไรเงี้ยมันไม่มีนะครับ แต่กลับกลายเป็นมาดูข้างหลังก็มีปัญหาที่อยู่ตรงจุดเนี้ย ตรงนี้คือหลายคนก็บอกว่าโอเคไฟไม่ชาร์จนี่แหละคือปัญหาเหมือนกันที่ผมเจอนะครับ ก็คือว่าไฟไม่ชาร์จ หรือว่าไฟไม่เข้ากล่องเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็เลยต้องใช้วิธีการปอก ให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูจุดอื่น เพราะว่าจุดอื่นอันไหนที่มันเป็นไม่เกี่ยวกับระบบไฟชาร์จ หรือว่าระบบไฟนะครับ ก็คือก็จะไม่ไปดู ก็จะไล่ตามสายที่เป็นระบบการชาร์จนะครับ ก็มาเจอตรงจุดนี้ ของเคสนี้โอกาสเป็นไปได้ก็คือที่ตรงนี้เลยนะครับ แต่คือผม ใช้วิธีการเปลี่ยน ยกชุดเลยนะครับ เพราะว่ามัน ไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ เพราะว่า พอเปลี่ยนเสร็จก็คือไฟ อ่านค่าได้นะครับที่กล่องนะครับ ก็คือตาม แบตเตอรี่เลยนะครับ 12 โวลต์นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆดูนิดนึงแล้วกันนะครับ ก่อนที่ 1 จะเปลี่ยนสายไฟ 2 เปลี่ยน กล่องนะครับ หรือว่าเปลี่ยนฟิวส์ เขาเรียกว่าฟิวส์ชาร์จนะครับ ที่เป็นตัวใหญ่นะครับ ตรงนี้ ที่เป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ ฟิวส์ควบคุมไฟหน้าปัดนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวสตาร์ทแล้วก็ ชาร์จนะครับผม อีกอันหนึ่งที่จะให้ดูนะครับก็คือวงจรไฟนะครับ เห็นไหมครับ สายกาวสีเขียวนะครับ ก็คือเข้าที่กล่อง สายกาวสีเขียวเข้าที่กล่อง ส่วนสาย ดิน สายกาวที่เข้าไปที่รีเลย์ตัวใหญ่นะครับ ก็จะตัวนี้จะเป็นเส้นสีเหลืองนะครับ ขึ้นไปนะครับ สายตรงนี้ขาดก็โอกาสมีปัญหาเรื่องการชาร์จไฟ ก็มีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูเรื่องสายไฟนิดนึงนะครับ เพราะไม่งั้นก็คือ จะหาสาเหตุไม่เจอนะครับ ก็ไฟก็ดูตามนี้นะครับ วงจรที่ผมเขียนนะครับ วงจรที่ผมเขียน ลายมืออาจจะไม่สวยนิดนึง แต่ก็ดูได้นะครับ นะครับ ก็เรื่องกล่อง เรื่องชาร์จไฟ แล้วก็เรื่องมัดไฟแต่นี้เรื่องมัดไฟก็ถ้ามันไหม้ ก็ไม่มีอะไรฮะก็เปลี่ยน ปลั๊กไหม้แต่ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับหรือว่าสาย มีปัญหาก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ในส่วนของมัดไฟมันก็จะมี อยู่ 2 เส้นหลักใหญ่ๆนะครับก็คือ ตรงนี้ก็คือถ้าเป็น ไฟสายไฟเล็กนะครับขาดหรืออะไรเงี้ยมันปัญหาก็เกิดเหมือนกันก็คือไฟก็ รถก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนกันนะครับ ฝากนิดนึงแล้วกันก็คือให้เพื่อนๆดูตามนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าก็คือหลายคนก็ทักมาถามเหมือนกันว่ากล่องเป็นยังไงบ้างนี่คือผมก็บางทีผมก็อธิบายลำบากเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้อยู่ที่หน้ารถนะครับไม่ได้อยู่ที่รถที่หน้างานนะครับ ก็ยังไงก็ดูเอาพอสังเขปแล้วกันนะครับโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับผม